และแล้วก็ถึงแล้วที่ทุ่งดอกทานตะวันแห่งนี้นะครับมันสดชื่นมันสดชื่นอ่ะเฮ้ยคนละรายการเลยนะ พี่น้องครับงามอีหลีอีหลองามกระดอกกระเดียงามขักงามเนี่ยงามบ่บรรยะบรรยังทุ่งดอกทานตะวันที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนเพจสกลนครซิตี้ที่น่ารักทุกท่าน ตอนนี้ผมบ่าวจ๊อบกำลังพาทุกท่านไปชมทุ่งดอกทานตะวัน ที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกมาจากตัวเมืองสกลนคร มุ่งหน้าตรงสู่อุทยานบัว เพื่อที่จะพาทุกท่านไปชมกับทุ่งดอกทานตะวัน ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังบานสะพรั่งนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะ นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณจุดคัดกรองด้านหน้าทางเข้า อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับ มีสแกนไทยชนะมี การลงทะเบียนนะครับ ก็แล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกพอเราลงทะเบียนเสร็จตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไป เช่าจักรยานเนี่ยเหมือนอย่างคันที่ผมขี่ตัวนี้ก็แค่10 บาทเองเท่านั้นนะฮะคันละ10 20ก็บางคันก็มีแบบขับ2คนก็ได้ก็แล้วแต่จะสะดวกก็คือเหมาะมากสำหรับคนที่จะพากันมาแบบครอบครัว เดี๋ยวเราตอนนี้จะพาทุกท่านไปชมทุ่งดอกทานตะวันนะครับ ไปกันเลยฮะ ทางเข้าก็แนะนำให้เช่าจักรยานดีกว่านะครับ ถ้าเดินมามันต้องได้อ้อมนะครับ มันอ้อมมาก็จากจุดทางเข้าตรงนั้นก็ไกลพอสมควร ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากจะเดินเท่าไหร่ เพราะตอนแรกผมว่าจะเดินมาแล้วครับเนี่ย แต่คิดดูแล้วที่เช่าจักรยานไม่งั้นโอ้โห น่าที่ทางเข้า และแล้วก็ถึงแล้วที่ทุ่งดอกทานตะวันแห่งนี้นะครับมันสดชื่นมันสดชื่นอ่ะเฮ้ยคนละรายการเลยนะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณทุ่งดอกทานตะวันนะครับ พี่น้องเราออกมาจากจุดของสกลนคร ผ่านถนนนิตโยไปทางนครพนม แต่จากสกลนครมาประมาณ 15-16 กิโลเมตรนะครับ อยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือ เราอยู่ที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร เข้ามาบริเวณด้านหน้า เช่าจักรยานมาเลยผมแนะนำมาเช่าจักรยานด้วยพี่น้องเด้อทางย่างนี่เหื่อ หอบหอบหอบเลยแหกแหกเลยนะครับ ต้องได้ขี่จักรยานผ่านจากตรงนั้นมาก็ประมาณ 500 เมตรได้มั้งครับ เพราะมันต้องอ้อมเข้ามาฝั่งนี้ แล้วเราจะได้มาชมมาเบิ่งมาเยียงมาโอ้ยสุดยอดกับความสวยสดงดงามของธรรมชาติที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สร้างให้พวกเราดูในครั้งนี้ เห็นว่าได้เริ่มเพาะตั้งแต่น่าจะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ และใช้เวลาประมาณ 2 เดือนได้มั้ง ถึงได้บานช่วงปีใหม่นี้พอดี แล้วหลังจากนี้ก็จะบานไปอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ เห็นพี่เขาบอกเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ข้อมูลก็ยังไม่แน่นพอ แต่คิดว่าน่าจะบานได้อีกประมาณเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับพี่น้อง พาลูกพาเต้าพาพี่น้องป้องป่ายพาญาติพี่น้องนะครับ มาท่องเที่ยวมาส่งเสริมเศรษฐกิจของพวกเราที่อยู่ใกล้ๆสกลนครแห่งนี้เอง ส่วนพี่น้องต่างจังหวัดก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเชิญมาที่บริเวณอุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ได้เหมือนกันเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกทานตะวันนะครับ จะปั่นเรือก็ได้ จะเดินชมบัวก็ได้ จะดู จระเข้ก็ได้นะครับ แล้วก็จบด้วยการไหว้ขอพรองค์พญานาคเผือกก็ยังได้เลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรอบๆครับพี่น้องครับ ตามบ่าวจ๊อบมาได้เลยครับ พี่น้องครับ งามอีหลีอีหลองามกระดอกกระเดียงามขักงามเนี่ยงามบ่บรรยะบรรยัง ทุ่งดอกทานตะวันที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ พาครอบครัว พาลูกเต้า พาแฟนมาก็ได้นะครับ พี่น้องเป็นความสวยสดงดงามที่ธรรมชาติ ที่สวนบัวแห่งนี้สร้างขึ้นให้กับพวกเรานะครับ ในดอกของทานตะวันนี่ครับ บานเพเวศสำนาผม <laughs> สำนาบ่าวจ๊อบเลยครับนี่เบิ่งความสูงสูงกับสีสูงพอๆกันกับบ่าวจ๊อบเลยนะครับ อย่าลืมพากันมานะครับ อย่าลืมพากันมาส่งเสริม การท่องเที่ยวเศรษฐกิจแหล่งชุมชนของพวกเราผมแนะนำเลยมาก่อนค่ำนะครับ ประมาณช่วง 4-5 โมงเย็นแล้วก็ดูตะวันรอนที่หนองหานพากันถ่ายรูปแชะแชะแชะได้เลย แล้วก็ปั่นเรือเต่าอ่ะนะครับ ปั่นได้เลยที่บริเวณหนองหานน้อยแห่งนี้ค่าเช่า 10 บาท 20 บาทเองเท่านั้นมีเช่าจักรยาน พาครอบครัวมาเที่ยวพาครอบครัวมาเดินชมธรรมชาติแห่งนี้ ผมว่าก็ได้ฟีลไปอีกแบบนะฮะ ว้าว ดอกนี้ดอกใหญ่มากครับคุณผู้ชม แล้วเป็นดอกสีเหลืองทอง <laughs> นะครับ ลักษณะของดอกนะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับ เวลาเข้ามาเที่ยว เวลาเข้ามาถ่ายรูปก็อย่าสัมผัสนะครับ กับดอกโดยตรงเนาะ แล้วก็เวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระวังชนหรือ ทำให้ไปเกี่ยวในตัวของดอก เนี่ย แล้วมันก็จะหักได้นะครับ แล้วคนที่มาชมที่หลังเราเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นถึงความสวยงามของดอกทุ่งดอกทานตะวันในครั้งนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับ ครับผมที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้หรือเรียกว่าหนองหานน้อย มี เรือนะครับสำหรับปั่น ไว้ รีแลกซ์ไว้พาครอบครัวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับ แล้วก็มีทุ่งของดอกทานตะวันนะครับ แล้วก็มีบัวชนิดต่างๆให้ดูด้วย แล้วก็มีเหมือน จระเข้ยังมีอยู่ในกรงที่อยู่บริเวณตรงอุทยานบัวตรงนั้นนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพญานาคเผือกนะครับ ที่ ได้สร้างขึ้นไว้ให้กับพวกเราชาวสกลนครได้มาไหว้เคารพสักการะบูชา แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของผู้ศรัทธาหลายๆคนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวมถึง ผลของการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวให้กับพวกเราชาวจังหวัดสกลนครที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราชาวสกลนคร พากันมาเที่ยว พากันมาสนับสนุน พากันมาส่งเสริมเศรษฐกิจของพวกเราชาวสกลนครกันเยอะๆนะครับ เพื่อว่าเงินจะได้หมุนเวียนอยู่ในจังหวัดของพวกเรา และช่วยกันนะครับกดไลค์ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ให้อีกหลายๆท่านได้เห็นแล้วก็มาเที่ยวกัน แต่อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็คือ ใส่แมสนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองก่อนอันดับแรก และ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยสบู่ทำความสะอาดมือบ่อยๆอย่าใช้มือสัมผัสดวงตาสัมผัสจมูกสัมผัสปากโดยตรงนะครับแล้วก็ให้รักษาระยะห่างแล้วเราจะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ผ่านไปด้วยกันนะครับก็ขอฝากและก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมเป็นกำลังใจและก็ให้เกียรติติดตามรับชมเพจสกลนครซิตี้ของพวกเราและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ผมบ่าวจ๊อบตวงสิทธิ์พงพิษพร้อมทีมงานเพจสกลนครซิตี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ